นะครับพี่น้อง ข้าวเพียงเอิกพ่อใหญ่หลอดนะพี่น้อง เพียงไสบือเพียงเอิกนี่ครับ ข้าวเตี้ย มานเบิดแล้วครับพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดสิถ่ายเบิ่งครับ นี่ครับ มานเบิดแล้วพี่น้อง โลงๆ เองเบิดแล้วครับ พ่อใหญ่หลอดหว่านปลายเดือนเมษาครับ <coughs> หลังสงกรานต์นะพี่น้อง หว่านตั้งหัวปี ย่านนาเบิกใหม่ ย่านนั้น รถไถลงบ่ได้พี่น้อง หาฝนมาตั้งหัวปีว่าซั่น มันผันบ่แม่น มันผันแล้งครับ ครับ ใส่สูตร 15 ครับพี่น้อง รับฮวงนะครับ นี่ครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนะครับ ข้าวซุ่มข้าวเหนียวพี่น้อง มื้อวานนี่พามาเบิ่งข้าวหลกหญ้าข้าวเจ้าพี่น้อง มื้อวานแล้วแล้วครับ นะครับ นี่เป็นตะไคร้ครับ พ่อใหญ่หลอดปลูกดันตีนคันแทไว้ ย่านคันแทพังพี่น้อง ก็เลยปลูกดันไว้ครับ นะครับ ข้าวก็เป็นโรคพี่น้อง ปีนี้เฮ็ดยาก แล้งก็แล้ง เป็นโรคก็เป็นโรคครับ ก็ยังยากพี่น้องเลย นี่ครับ มานนะครับ ลงเรียงนะพี่น้อง นะครับ มานเบิดแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดเลาะนี่ พ่อใหญ่หลอดหว่านก่อนหมู่แล้วครับ นาเลาะมัน เพราะว่าฟ้าวย่านฝนมาแต่หัวปี ย่านรถลงบ่ได้ครับ ครับ ยาก็บ่ค่อยได้ฉีดดอกพี่น้อง มาหลกเอา นี่ครับ ผักกะแยง มีแต่เบี้ยผักกะแยงนะครับผม มันสิรกเป็นเล็บโตนพี่น้อง ก็เลยจ่งไว้ ฉีดยาให้ตายครับ จ่งไว้สิอยู่สิกินนะครับ ต่อไปมันสิบ่มีกิน สิได้ซื้อกันกินต่อไปนะครับ พ่อใหญ่หลอดมาเกี่ยว โพะเขาพี่น้อง ใบตะไคร้โพะเขา เลยมาเกี่ยวออกครับนี่ เขานาปลาแล้วสิขุดบอกขายครับตะไคร้นี่ เพราะว่ามันคันแทก็สิอยู่แล้ว ปีหน้าก็สิบ่ได้อาศัยมันก็ดอก นี่ครับ ปลูกดันไว้พี่น้อง พ่อ มันแท้มันอยู่ครับ ปีหน้าก็สิเอาออก ปลูกแนวใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง พ่อใหญ่หลอดเลย เจาะบาดาลครับ เจาะน้ำบาดาล ลงพืช ปลูกพืชผักปลูกมีไปพี่น้อง นะครับ เขาพี่น้องเลย นี่นะครับนี่ พี่น้อง เขาว่าสิบ่ได้เกี่ยวหรอกครับนี่ ว่าก็สิไคจักหน่อยอยู่พี่น้องเลย เขาเตี้ยครับนี่ ใส่แหวนม่านเบิดแล้วพี่น้อง นะครับ อันองค์ลงเลงมันก็เดือน 11 แล้วครับนี่ แปดสองหนพี่น้อง เดือน 10 ก็ซ้ำเดือน 11 นี่พี่น้องเอ้ย หาเขาใต้ประทีปบ่มีหรอก ปีนี้มันสิถอกเกือบเบิดหมดแล้วครับ นะครับ สมแรงๆ พี่น้อง นะครับ นะครับพี่น้อง เลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เขา นี่ครับนี่ ยิงเขียวก็มีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้หิถอกกวนกันคักแท้บุญ สอดเบิดแล้วก็มีพุ่นครับ ครับ ซุ่มนี่มันซุ่มบ่ตายแล้งเลยพี่น้อง ซุ่มนี่ยังว่ามันสมบูรณ์ครับนี่ งามอยู่ครับ แต่ว่าซุ่มบ่ทันได้นั่นก็มี เฮ็ดเป็นจั่งใดบุ เขาปีนี้บ่เสมอกัน ครับผมแค่นี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม อย่าลืม คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวสิเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเดี๋ยวสิติดตามจักสองสามมื้อแล้วครับ ติดตามไปเล่นนำครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ